สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เจตครับพี่ลิซ่าครับท่านผู้ฟัง
<chuckles>
ครับ
ทั่วโลกครับโดยเฉพาะยิ่งท่านผู้ฟังที่เป็นแฟนคลับรายการในสปปลาวครับ
ครับโอ้
เรามีแฟนคลับในสปปลาวเยอะนะครับดร
มีครับ เมื่อเช้านี้มีคนทักพิมพ์เข้ามาเป็นภาษาลาวแล้วสบายดีนะ แล้วก็มีภาษา อ่า กัมพูชาด้วยนะ มาจากกัมพูชาด้วยนะครับ พิมพ์เป็นภาษาเขมรด้วยนะ แต่ผมอ่านไม่ออก อันนี้เกินความสามารถผม อ่านไม่ออก แล้วก็มี อ่า จากปัตตานี คือทักเข้ามาเป็นแบบสลามัตปากี คืออาจารย์ครับ เรียกว่า truly ASEAN จริงๆฮะ รายการเรา วันนี้ครับอาจารย์เป็นประเด็นที่ เอ่อ ผมเห็นคนพูดกันเยอะมากนะว่าเราไม่ทันเวียดนามแล้ว เวียดนามแพ้แซงเราไปแล้ว แล้วก็แบบในโซเชียลมีเดียก็มีการแบบว่า เอ่อ แซะกันไปแซะกันมาแบบนี้เนี่ยนะครับ มันยังไงเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในวันนี้นะ
อ่า
เวียดนามเนี่ยแซงเราไปจริงหรือเปล่านะครับ
ครับแซงไปจริงครับต้องผมเลยใช้ใช้ใช้
โอ้ ไม่ ไม่ไม่มีไม่มี
หัวข้อในการ
question mark เลยนะอาจารย์แซงแล้วนะฮะ
ก็เลยไม่ได้เป็นคำถามนะคะ
ไม่ลังเลเลย
อืม
ครับอืม
นะครับผมไม่ลังเลที่จะพูดคำนี้เลยว่าเวียดนามแซงหน้าประเทศไทย
ครับ
นั่นแล้วหรือประเทศไทยตามหลังเวียดนามแล้วทำไมผมถึงมองอย่างนี้นะครับทำไมผมถึงมองอย่างนี้นะครับเอ่อเราไปดูตัวเลขได้เลย นะฮะดูตัวเลขทางเศรษฐกิจได้เลยคำว่าแซงนี่หมายถึงเศรษฐกิจนะฮะแต่โอเคขนาดเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยนะครับยังใหญ่กว่าเวียดนามแน่ๆแต่อีกสิบกว่าปีเนี่ยเขามีเป้าหมายที่จะทำให้ขนาดเศรษฐกิจของเขาเขาคือเวียดนามเนี่ยแซงหน้าเท่าเทียมกับประเทศไทย
ครับ
ค่ะ
นะครับหรืออาจจะมากกว่านี้ก็ได้คุณลิซ่าครับก็ต้องดูกันต่อไปว่าเป็นสิ่งที่ เวียดนามตั้งเป้าหมายแล้วก็เป็นสิ่งที่เวียดนามท้าทายนะครับว่าจะไปได้ไกลเท่าเทียมกับขนาดเศรษฐกิจเท่าเทียมกับประเทศไทยหรือเปล่านะครับทำไมผมถึงบอกว่าเวียดนามแซงหน้าประเทศไทยผมต้องใช้คำนี้เพื่อจะกระตุกประเทศไทยว่า กระตุ้นประเทศไทยว่าเฮ้ย ต้องหันกลับมาพัฒนาประเทศแล้วนะ เอ่อเรามีจุดอ่อนตรงไหนในการพัฒนาประเทศต้องกลับมาหวนมาดูนะครับ เมื่อก่อนครับคุณลิซ่าครับเวียดนามต้องมาดูงานในประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ผมว่าวันนี้คุณลิซ่าครับดรครับผมคิดว่าวันนี้เราบางเรื่องบางราวเราต้องไปดูงานที่เวียดนามแล้ว
อืม
อือฮึ
อ๋อส
ว่าเขาทำไมถึงพัฒนาได้ได้ดีกว่าเรามากเลย
ครับ สมัยก่อน
ครับผม
อ่า เกาหลีก็เคยมาดูงานเราฮะ เกาหลีใต้เนี่ยก็เคยมาดูงานเรา ครับ เมื่อก่อนหลายประเทศเคยมาดูงานเรา
ผมไม่อยาก <laughs> ตอนนี้เราต้องกลับไปดูงานเขาแทนถูกไหมครับผมไม่อยากจะใช้คำนี้มันสะเทือนใจว่าผมคิดว่าการพัฒนาประเทศของไทยในอาเซียนนะแบบอาเซียนผมว่าอยู่กลางๆอ่ะเราก็วิ่งของเราอ่ะแต่ว่าเพื่อนมันเพื่อนในอาเซียนเนี่ยวิ่งเร็วกว่าเพราะนั้นเวียดนามขณะนี้เนี่ย
ครับ
ขึ้นไปแตะแต่ใกล้เคียงกับการพัฒนาเศรษฐกิจในหลายๆเรื่องนะใกล้เคียงกับมาเลเซียและก็สิงคโปร์ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับเดี๋ยวมาดูว่าทำไมผม องเวียดแซงหน้าไทยประเทศไทยตามหลังเวียดนามครับอ่า ในช่วงสามสิบปีที่ผ่านมาอาจจะตัวเลขหน่อยนะท่านผู้ฟังครับกำลังขับรถอยู่หรือเปล่านะฟังเพลินๆแล้วกัน ตัวเลขในช่วงสามสิบปีที่ผ่านมาอัตราขยายตัวเศรษฐกิจครับคุณลิซ่าครับเวียดนามประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ สามสิบปีเนี่ยผมมองจากการที่เขามีนโยบายที่เรียกว่าดอยเหมยหนึ่งเก้าแปดสอง หนึ่งเก้าแปดหก นะฮะสามสิบปีประมาณนั้น เขาพัฒนาได้อัตราขยายตัวเขาประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ไทยประมาณสัก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นไทยสามสิบปีที่ผ่านมาอัตราขยายตัวเศรษฐกิจการพัฒนาเศรษฐกิจของเราคุณลิซ่าครับ เป็นครึ่งหนึ่งของการพัฒนาเศรษฐกิจของเวียดนาม
ค่ะ
นะอันนี้อันที่หนึ่งนะฮะโดยภาพรวมอันที่สองครับ
อือฮึ
เอฟ ดี ไอ เอฟ ดี ไอ ก็คือเม็ดเงินที่ต่างชาติเข้าไปลงทุนในประเทศนั้นๆลงทุนในไทยลงทุนในเวียดนามผมเอาตัวเลขมาเปรียบเทียบกัน ตั้งแต่โน่นเลยดอยเหมยเลยหนึ่งเก้าแปดหกยามที่ผมได้เรียนท่านผู้ฟังไปแล้วนะครับ เขามาแซงหน้าประเทศไทยเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศครับคุณลิซ่าครับดอกเตอร์ครับแซงหน้าประเทศไทยตั้งแต่ สองศูนย์หนึ่งสามก็คือตั้งแต่แปดปีที่แล้ว
อืม
แปดปีที่แล้วอ่ะ ถ้าคุณลิซ่าเป็นนักลงทุนอเมริกาด็อกเตอร์เป็นนักลงทุนจากยุโรปนะท่านผู้ฟังเป็นนักลงทุนต่างชาติเดี๋ยวท่านผู้ฟังต้องมาดูนะครับว่าทำไมนะฮะที่ผมให้ข้อมูลวันนี้เนี่ยทำไมต่างชาติถึงตัดสินใจไปลงทุนที่เวียดนาม เพราะฉะนั้น เอฟ ดี ไอ เม็ดเงินต่างประเทศที่ไปลงทุนในเวียดนามแซงหน้าประเทศไทยเมื่อแปดปีที่แล้วของเราถ้าเราดูประวัติศาสตร์นะครับคุณลิซ่าครับมันเป็นคลื่นเลยฮะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้เลยครับขึ้นขึ้นลงลง นะครับอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองครับ มูลค่าการส่งออกผมบอกว่าเมื่อกี้ จี ดี พี ของไทยยังสูงกว่าเวียดนาม แต่ต้องแต่ต้องยกเว้นสำหรับการส่งออกเลยนะฮะ การส่งออกมูลค่าการส่งออกที่ไปทั่วโลกเนี่ยนะครับสินค้าส่งออกที่ไปทั่วโลกเวียดนามแซงหน้าประเทศไทยไปแล้ว
อือฮึ
โอ้ยผมลืมอีกอันหนึ่งก็คือว่าทำไมจริงๆผมมาพูดเวียดนามหลายรอบแล้วแล้วทำไมกลับมาพูดอีกอ่ะ ก็เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมได้รับเชิญให้เป็นบรรยายออนไลน์ให้กับคณะอนุกรรมาธิการคณะอนุกรรมาธิการหรือเปล่าคณะอนุกรรมาธิการ อุตสาหกรรม นะภายใต้คณะ กรรมาธิการพาณิชย์และอุตสาหกรรมของวุฒิสภา เขาก็เชิญวิทยากรนะที่มีความรู้เรื่องเวียดนามเนี่ยไป ให้บรรยายให้เขาฟังนะครับผมเป็นหนึ่งในวิทยากรนั้นเขาจะเอาผลสรุปของวิทยากรเนี่ยไปเสนอต่อวุฒิสภาต่อไปนี่คือเหตุผลของการมาพูดว่าไทยตามหลังเวียดนาม นะครับอ่าประเด็นที่สามก็คือว่าส่งออกครับเวียดนามแซงหน้ามูลค่าการส่งออกเวียดนามแซงหน้าประเทศไทยตั้งแต่ปี ส ศูนย์หนึ่งแปด เพราะฉะนั้นมันสะท้อนหลายๆเรื่องนะ เอฟ ดี ไอ ตามหลังสะท้อนอะไรบ้าง การส่งออกตามหลังสะท้อนอะไรบ้าง การส่งออกตามหลังสะท้อนให้เห็นว่าศักยภาพในการแข่งขันของการส่งออกไทยถดถอยลงนะครับ เวียดนามไปยึดพื้นที่ในหลายๆประเทศทั่วโลกในแง่ของการส่งออกได้เยอะมากจนแซงหน้าประเทศไทย มูลค่าแซงหน้าประเทศไทย แต่ขนาดเศรษฐกิจยังน้อยกว่าประเทศไทย แต่ส่งออกแซงไปแล้วครับ ท่านฟังที่เคารพครับ อันหนึ่งฮะ ดร.พยายามพยักโผล่หัวอยู่ ใช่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 เห็นด้วยกับผมนะ อันหนึ่งครับ ดร.อันนี้แบบจี๊ดเลย ฟังได้จี๊ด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 มากมาก ก็คือว่าสินค้าอุตสาหกรรมที่เราส่งไปในต่างประเทศครับ ดร.ครับ คุณลิซ่าครับ สินค้าอุตสาหกรรมที่เราส่งไปในต่างประเทศเนี่ย เทคโนโลยีที่ตัวในสินค้านั้นเนี่ยนะครับ เราด้อยกว่าเวียดนาม
อืมใช่ค่ะ
อืม
เทคโนโลยีที่อยู่ในตัวสินค้าเขาแหละครับ
อือฮึ
เขาเรียกเป็นสินค้าอุตสาหกรรมส่งออกที่เป็นไฮเทค เวียดนามแซงหน้าประเทศไทยไปตั้งแต่ปี สองศูนย์หนึ่งสี่ คุณวิชากี่ปีแล้ว สองศูนย์หนึ่งสี่
โห
ก็ประมาณ เจ็ด ปีนะ
ครับ
เออ เห็นไหมฮะ ไปนานแล้วอะ ไปนานแล้วอะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ดี ไอ ไม่ว่าจะเป็นการส่งออก ไม่ว่าจะเป็นไฮสินค้าไฮเทคที่อยู่ในอุตสาหกรรมเวียดนามแซงไปหมดแล้ว เอามาดูอะไรแซงไปอะไรอีก เวียดนามขณะนี้ตัวที่เป็นสินค้าไฮเทคเนี่ย ใกล้ไปแตะกับมาเลเซียแล้วนะ ใกล้ไปแตะมาเลเซียแล้วนะครับ
อืม ครับ
อ่า ใกล้ไปแตะมาเลเซียแล้ว ศักยภาพของคนล่ะ อันนี้สำคัญ คนเป็นเรื่องสำคัญในในการพัฒนาประเทศ
อือฮึ
ศักยภาพของคนเวียดนามนะครับ มีอัตราการพัฒนาตัวเองนะ ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สามสิบ ปีที่ผ่านมา แซงหน้าประเทศไทย
อืมครับอ่ะอันนี้อาจารย์ก็พูดถึงเรื่องของคนครับ
แล้วก็สูงกว่าสูงกว่าอีกหลายครับผมจะเบรกแล้วใช่ไหมท่าน
ครับครับ ยังยังครับยังครับเผอิญจะจะจะอ่าเสริมอาจารย์นิดนึงว่า
อ๋อ อาจารย์แชร์โอเคเชิญฮะ
อ่ะคือเรื่องคนเนี่ยเผอิญว่าผมอ่ะได้มีโอกาสไปบรรยายอ่าที่มหาวิทยาลัยที่เวียดนามได้ไปเลยนะฮะตอนก่อนช่วงโควิดนะครับก็
เออ น่าสนใจ
คือได้ไปหลายหลายมหาวิทยาลัยเลยทั้งที่ฮานอยแล้วก็ที่โฮจิมินห์นะครับเราเห็นเลยครับอาจารย์ว่าเด็กๆเขาอะคือคนรุ่นใหม่เขาเยอะคือ
ครับ อืม
ค่ะ
ประชากรที่เป็นคนวัยทำงานเขาเยอะมากอันนี้เขาก็ได้ได้เปรียบเราแล้วนะเพราะว่า
ถูกต้อง
คือพีระมิดประชากรเขาอะครับมีคนหนุ่มสาวคนวัยทำงานเยอะเยอะมากนะฮะแล้วก็เอ่อพอไปดูคืออันนี้ในเชิงปริมาณเนอะในเชิงคุณภาพอาจารย์พอเราไปเราไปสอนเขาว่าคนเวียดนามภาษาอังกฤษดีมาก
ครับ ถูกต้อง อ่ะ
อือฮึ
คืออย่านึกว่าคนเวียดนามภาษาอังกฤษไม่ดีนะครับ
อือฮึ
ผม
อืมอืม
สอนเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับเด็กเนี่ยสอนภาษาอังกฤษแต่ภาษาอังกฤษดีมากผมก็ถามว่าทำไมทำไมทำไมถึงแบบภาษาอังกฤษดีล่ะเขาบอกว่าเขาชอบดูซีรีส์ต่างประเทศเขาเรียนภาษาอังกฤษเสริมตอนเย็นอะไรแบบนี้แล้วก็ได้ภาษาที่สามได้ภาษาจีนได้ภาษาบางคนพูดภาษาไทยได้ด้วยคือเราเห็นความกระตือรือร้นนะคะอาจารย์คือ
เออ ใช่ใช่
คนที่คนที่เป็นอาจารย์อาจารย์เราเห็นแววตาคือแววตาของเขาอ่ะมันมัน thirst นะฮะมันมันกระหายที่จะเรียนรู้อาจารย์ซึ่งผมพูดตรงๆว่าแววตาแบบเนี้ยหาได้ยากในเด็กไทยแล้วคือคือเวลาไปอาจารย์สังเกตปะเวลาเราไปสอนอ่ะสายตามันจะแบบสายตามันจะแบบคนละแบบอาจารย์นึกออกปะคือเด็กเวียดนามเนี่ยสายตาเขาแบบโหมันมีประกายแล้วมันแบบ กระหายที่จะเรียนรู้ซักถามพอเราบอกว่าเนี่ยเอ่อมีใครสงสัยบ้างยกมือกันพรึบเลยอาจารย์คืออันเนี้ยเราเห็นเลยว่าคุณภาพเนอะหรือความกระตือรือร้นในการเรียนเนี่ยของเด็กเวียดนามเขาก็มีสูงมากครับอาจารย์ในจากประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะ
ครับผม ครับ ผมว่าตั้งแต่ทั้งเมื่อกี้อาจารย์ใช่ไหมผมว่าพ่อแม่เนี่ยก็เป็นคนที่เป็นตัวผลักดันกระตุ้นนั่นแหละครับเพราะคิดว่าระดับพ่อแม่นี่คงเจออะไรมาเยอะในภาวะสงคราม
ครับ ใช่ใช่ใช่ถูก
ก็อยากจะช่วยประเทศพัฒนาโดยถ่ายทอดไปที่ลูกๆอ่ะ
อืม
ถูกถูก
นะครับแล้วเด็กไทยเนี่ยผมว่าไม่ค่อยถามนะเมื่อกี้ดรบอกว่าเด็กเวียดนามถามเยอะมากเด็กไทยไม่ค่อยถามหรือคนไทยก็ไม่ค่อยถามในที่ประชุม คนไทยจะมาคุยกันหลังจากประชุมเสร็จแล้วอ่ะนะ
ฮะ ครับครับ
จะมาถามกันในห้องน้ำ <laughs> จะมาเอ๊ะทำไมเป็นอย่างไร
แต่ไปไปไปคุยกันในห้องน้ำไปคุยกันในห้องน้ำครับ
ทำไมคุณไม่ถามที่ประชุม ทำไมคุณไม่ที่ประชุมคุณแสดงความคิดเห็นไปเลยคุณสงสัยอะไรคุณถามไปเลย
ฮะ
อืม
นะ
ใช่
นะไอ้อันนี้ไม่เหมือนอินเดียนะนี่ไอ้ไม่ไม่เหมือนวัฒนธรรมอินเดียอินเดียทุกคนที่เข้าประชุมถามหมด
ครับ
ถามหมดถามมากชอบพูดอินเดียคนชอบพูดอยากรู้อะไรเนี่ยนี่คือวัฒนธรรมอินเดียนะครับเพราะฉะนั้นกลับมาที่ศักยภาพการพัฒนาของบุคลากรหรือคนหรือแรงงานในเวียดนามเนี่ยสูงกว่าไทยสูง
ค่ะ
ใช่
กว่าในอาเซียนด้วยในช่วงยี่สิบปีที่ผ่านมาเขาทำได้ยังไงอ่ะ ผมคิดว่าปลูกฝัง
อาจารย์อ่านเดี๋ยวกันอาจารย์ครับเดี๋ยวเรามาอ่าเป็นช่วงต่อไปดีกว่าว่า
อืม
ทำได้ยังไงอันนี้ผมผมคิดว่าน่าสนใจมากเดี๋ยวเราทิ้งไว้นิดนึงอาจารย์ว่า คนสำคัญเพราะจริงๆแล้วถ้าเราดูเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยก็พัฒนาคนจนประสบความสำเร็จใช่ไหมอาจารย์ดังนั้นเนี่ย
อืมอืมอืม
ทำยังไงดีอันนี้เราต้องมาดูงานละต้องมาถอดบทเรียนจากเวียดนามละนะครับ
ถูก ถูกต้องถูกต้องคนสำคัญจริงๆครับผม
อ่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับอาจารย์
ครับดร
กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการ Good Morning ASEAN ในเช้านี้นะคะ อยู่กับอาจารย์อาจลิซ่าแล้วก็ในหัวอาจกันค่ะ
ครับ
คุยกันเรื่องของเวียดนามและประเทศไทย และการที่เวียดนามเนี่ยแซงหน้าไทยไปหลายด้านเหมือนกันนะคะ เรื่องการเติบโต
ครับ
เอฟ ดี ไอ การส่งออกเทคโนโลยี และกำลังคุยกันเรื่องบุคลากรนะคะ คนทำงาน
มาแล้วมาแล้วพี่เจตมาแล้ว
อืม
ครับ
คุณลิซ่าลืมบอกว่าคุณลิซ่าเห็นจุกผมหรือเปล่า
ค่ะ เห็นค่ะ
อ่านั่นน่ะสิครับไม่ได้ไปตัดผมเหรอฮะหรือไง
เห็นค่ะ
นี่คือนี่คือความดีของโควิดก็คือว่าไม่ต้องเสียตังค์ตัดผม
วัยรุ่น
แล้วผมก็ได้ลุคใหม่ได้สไตล์ใหม่เลยนะ
โอ้โหเท่
อืม
รวบผม
ไปเลยนะฮะโอเค
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า man bun นะคะ man bun
อ่าก็เป็นลุคใหม่นะใครอยากเห็นลุคของ
อ่าเป็นลูก
ผม
อาจารย์อัดลุคใหม่ก็ลองมาดูใน Facebook Live นะฮะครับ
เรากำลังลึก เออนี่อีกนี่ก็แบบออกอัลบั้มได้เลย
อ่ะ
ครับผมเออเรามาพูดถึงเรื่องของ <laughs> มันอาจจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะดีเลยนะ Wi-Fi อาจจะกระตุกกระตุกบ้างนะครับ
ค่ะ
เออเราโปรยไปว่าเรื่องของการพัฒนาคนเป็นเรื่องสำคัญนะผมเพิ่งมาดูคลิปของคนเยอรมันคนเยอรมันนี่มีแบบเป็นคนมีระเบียบมากทำให้เขาพัฒนามาถึงวันนี้คนเวียดนามเป็นคนที่ มีพลังมีความมุ่งมั่นมีพลังที่จะพัฒนาประเทศมีความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้มีความอยากรู้อยากเห็นในการพัฒนาผมคิดว่าทุกอนูเลยนะทุกคนทุกทุกกลุ่มเลยไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนะนักเรียนเนี่ยผมว่าถูกปลูกฝังจากโรงเรียนจากคุณพ่อคุณแม่ของเขา ให้ขยันให้ใฝ่รู้นะครับภาษาอังกฤษอย่างที่ดรบอกผมพอระดับทำงานนะมีอะไรล่ะคุณลิซ่ามี เอฟ ดี ไอ
อือฮึ
มีบริษัทใหญ่ๆเข้าไปที่เวียดนามอยู่แล้วเขาก็ได้เรียนรู้ในเรื่องต่างๆอีก เด็กวัยรุ่นเด็กกลุ่มหนุ่มสาวที่ผมไปคุยด้วยในเวียดนามเนี่ยสิ่งที่ความหวังของเขาอยากจะเป็นก็คือว่าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ
อือหือ
อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจอยากจะมีมีฐานะที่ดีขึ้นเพราะอะไรเพราะถูกส่งจาก เรื่องในอดีตที่ผ่านมาไงเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นคงเป็นแรงส่งอีกอันหนึ่งนะทำให้เขาอยากจะพัฒนาตัวเองรัฐบาลอบรมสนับสนุนนะครับพัฒนาบุคลากรรัฐบาลใส่เงินเรื่องงานวิจัย นะครับผมคิดว่าสัก สามสี่ ประเด็นที่ผมพูดเนี่ยทำให้เวียดนามถูกขับเคลื่อนด้วยคนเนี่ยนะครับพัฒนาไปเร็วมาก แต่ท่านผู้ฟังอาจจะไปดูตัวเลขว่าเอ้ยถ้าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับเวียดนามอาจจะยังต่ำกว่านะของอาเซียนแต่ถ้าเรามาวัดเป็นปีเป็นปีเป็นเป็นช่วงเนี่ยนะครับช่วงที่เขาพัฒนาเนี่ยเขาพัฒนาได้สูงกว่าอาเซียนนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับดร.ครับที่สำคัญมากเลยว่าพอเวียดนามพัฒนาไปพัฒนาไปพัฒนาไปปรากฏว่าผมกำลังเปรียบเทียบไทยกับเวียดนามนะคุณลิซ่าครับท่านผู้ฟังครับเราพัฒนาไปพร้อมๆกับเวียดนามก็พัฒนาไปเราไปหลุดเราไปหลุดจาก ห่วงโซ่การผลิตของโลก เราไปหลุดจากห่วงโซ่การผลิตของโลกนะ เราเรายังอยู่นะแต่ว่าแต่ว่าเวียดนามอยู่มากกว่าเราอ่ะพูดง่ายๆก็คือสินค้าอุตสาหกรรมเกษตรอุตสาหกรรมเนี่ยของเวียดนามเนี่ยไปเกี่ยวก้อยไป ไปคล้องกับอุตสาหกรรมของโลกมากกว่า ไปคล้องกับแบรนด์ใหญ่ๆมากกว่า เขาใช้คำว่า global value chain ก็ห่วงโซ่การผลิตของโลกซึ่งเวียดนามแซงหน้าประเทศไทยไปตั้งแต่ปีสองศูนย์ศูนย์ห้าโอ้ยหลายปีแล้วหลายปีมากเลยซึ่งเหตุผลผมว่ามันมีเหตุผลอยู่อยู่ในตัวมันเองก็คือว่าการที่บริษัทต่างต่างๆบริษัทใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นในเกาหลีใต้ญี่ปุ่นจีนยุโรปนะครับเข้าไปลงทุนในบ้านเขาเนี่ยแบรนด์ใหญ่ๆด้วยมันทำให้เขาเนี่ยเข้าไปสู่ห่วงโซ่การผลิตของโลกมากขึ้นกว่าประเทศไทยเพราะนั้นทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอฟ ดี ไอ เรื่องของการส่งออกเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของห่วงโซ่มันผูกโยงกันหมดเลยอ่ะดร.มันผูกโยงกันหมดเลยทำให้เขาพัฒนาไปจนถึงวันนี้นะครับผมไปดูการลงทุนในช่วง สองปีที่ผ่านมา ดูตั้งแต่เรื่องการลงทุนเกษตรในเวียดนามดูตั้งแต่เรื่องของอาหารเครื่องดื่มการลงทุนอาหารเครื่องดื่มดูเรื่องการลงทุนเครื่องใช้ไฟฟ้าดูเรื่องเคมีภัณฑ์ดูเรื่องยาดูเรื่องสถาบันการเงินดูเรื่องอสังหาริมทรัพย์ปรากฏว่าในทั้งหมดเนี่ยเราสองปีที่ผ่านมานะแม้จะเกิดโควิดนะเราเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งนะโครงการต่างชาติที่ไปลงทุนในบ้านเราเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของโครงการในเวียดนาม อีกอันหนึ่งที่เวียดนามแซงหน้าประเทศไทยก็คือการให้สิทธิประโยชน์ด้านการลงทุนกับนักลงทุนต่างชาติเยอะมาก ด็อกเตอร์ครับสามสิบเจ็ดปีอะนะครับให้เสียภาษีนิติบุคคลเนี่ยอยู่ในเรทประมาณสัก ห้าถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามสิบเจ็ดปีนะ
อืม
สูงสุดสามสิบเจ็ดปี
ครับ
ผมว่าเราไม่ถึงอ่ะผมจำถ้าจำไม่ผิดบ้านเราประมาณถ้าสิบสาม สิบห้าอะไรประมาณเนี้ยสามสิบเจ็ดปีนี่แบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยไปตั้งคุณไปตั้งฐานในการผลิตเลยนะคุณได้กำไรเป็นเอ่อเป็นกอบเป็นกำแน่ๆด้วยระยะเวลาที่เยอะนะครับการให้สิทธิประโยชน์ของเวียดนามเนี่ยทำเป็นสองระดับด้วยทำระดับส่วนกลางรัฐบาลกลางให้แล้วเนี่ยสามารถที่จะไปขอเพิ่มในรัฐบาลในจังหวัดต่างๆระดับท้องถิ่นได้ด้วยนะสองระดับนะแต่ของเรามีระดับเดียวนะถูกไหมฮะของเรามีระดับเดียวอ่านี่คือความแตกต่างนี่คือนี่คือเสน่ห์ของเวียดนามในด้านการลงทุนทำให้นักลงทุนต่างชาติไม่ลังเลที่จะตัดสินใจที่จะถือกระเป๋าไปลงทุน
ครับ
เวียดนามถึง
อ่ะ สัญญาณมันจะขาดๆนิดนึงนะฮะอ่ะ
ผมคิดว่ามีอยู่สักสิบสองเหตุผล
โอเคครับ ครับ ครับเชิญเลยครับ
ครับ แหมสัญญาณขาดมาเป็นตัวกระตุก
<laughs>
แหมเป็นตัวขัดจังหวะผมเหลือเกินผมกำลังออกรสชาติมากเลย
ครับ
นะฮะสิบสองปัจจัยคุณลิซ่าได้ยินไหมฮะสิบสองปัจจัยครับ
ได้ยินค่ะค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
ได้ยินนะครับเอ่อสิบสองปัจจัยผมคิดว่าบางเรื่องบางราวที่ผมแชร์วันนี้ที่ผมเสนอวันนี้ผมว่าประเทศไทยอาจจะต้องกลับไปทำแบบนี้บ้างก็ได้นะครับอันที่หนึ่งนะฮะผมคิดว่าประเทศไทยอาจจะต้องไปทำเรื่องการทบทวนยุทธศาสตร์การทบทวนแผนการทบทวนกลยุทธ์ในทุกระดับไม่ว่าจะเป็นระดับชาติหรือระดับหน่วยงานหรือระดับท้องถิ่นเพราะเวียดนามที่ก้าวมาถึงวันนี้ผมคิดว่านี่คือหนึ่ง
ค่ะ
key success factor ของเขาเหมือนกันว่าการจะเข้าก้าวเดินไปข้างหน้าของเวียดนามการจะมีแผนอะไรก็แล้วแต่ของเวียดนามเขามองย้อนหลังเขามองว่าแผนที่ผ่านมามีจุดอ่อนอะไรที่ต้องไปปิดมีจุดอ่อนอะไรที่จะต้องไปเติมเต็มให้มันสมบูรณ์ขึ้นนี่คือเวียดโอ้โหนี่คือชาญฉลาดมากๆนะครับเราผมไม่แน่ใจหน่วยงานอื่นแต่ผมมีโอกาสที่ไปทำเรื่องสินค้าเกษตรในธุรกิจเกษตรเอาง่ายๆเลยยางพารา ยางพาราเรามีก่อนที่ผมช่วงที่ผมทำเนี่ยมียุทธศาสตร์อยู่สามยุทธศาสตร์ผมคิดว่าเราไม่มีเคยประเมินว่าจุดอ่อนของยางพาราในธุรกิจยางพารามันคืออะไรในระดับต้นน้ำมันคืออะไรเราอาจจะเห็นแต่เราอาจจะไม่ใส่ใจก็ได้แต่เวียดนามไม่ใช่เวียดนามจะให้ระดับรัฐมนตรีประเมินช่วงที่ผ่านมาอะไรเวียดนามจะให้ผู้บริหารระดับจังหวัดของเขาประเมินเวียดนามจะให้คนที่เกี่ยวข้องในจังหวัดประเมินว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยแผนเราเนี่ยนะครับมันมีจุดอ่อนอะไรเราจะต้องแก้ไขอะไรเพื่อไปไปใส่ในแผนแผนใหม่วันนี้เวียดนามอยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่สิบเอ็ด
ค่ะ
สองศูนย์สองหนึ่ง ถึง สองศูนย์สองห้า เพราะฉะนั้นเขาได้ประเมินแผนก่อนหน้านี้เป็นผมคิดว่าเรื่องนี้บอกโอ้สำคัญมากๆเลยดร.ครับเราต้องทำมองข้างหลังเพื่อจะเดินไปข้างหน้านะครับจุดอ่อนอะไรเราต้องไปดูมานะครับอันที่สองครับ รายได้ศักยภาพของแรงงานพูดไปแล้วนะครับกำลังแรงงานมากพอดรช่วยแชร์มาแล้วว่ามีกำลังแรงงานมากพอเก้าสิบเจ็ดล้านคนประชากรของเขาขณะนี้คุณลิซ่าครับเยอะมาก ไม่ต้องพึ่งพิงแรงงานจากต่าง
อือฮึ
เพื่อนบ้านเลย
ต่างชาติครับ
เออเราเป็นไงฮะดรไม่ว่าจะเป็นเกษตรเราต้องใช้แรงงานต่างด้าวประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเราก็ใช้ที่โดยเฉพาะยิ่งที่เป็น
ครับ
labor intensive นะฮะภาคบริการนะฮะตามปั๊มต่างๆตามภัตตาคารแรงงานประเทศเพื่อนบ้านหมดเลยอ่ะแต่ไม่มีประเด็นนี้สำหรับเวียดนามเพราะว่าเก้าสิบเจ็ดล้านคน labor force กำลังแรงงานมากพอ
อือฮึ
นี่สำคัญมากเลยเพราะฉะนั้นนักลงทุนมาเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องของการขาดแรงงาน
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะเวียดนาม
อาจารย์ครับเหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้วครับอาจารย์เดี๋ยวจะไม่จบสิบสองข้อครับ
โอเค ครับผมค่าจ้างค่าจ้าง
ครับ
ค่าจ้างเขามีราคาถูก
ค่ะ
ถูกของเราเนี่ยเอ่อเวียดนามอยู่ในระดับอันที่เอ่อสี่ในอาเซียนนะฮะจากข้างล่างมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ของเราเนี่ยสูงที่สุดในอาเซียนเลยค่าจ้างค่าจ้างต่อเดือนนะครับเวียดนามนี่ก็ก็แบ่งเป็นโซนโซนอีกถ้าเป็นโซนเศรษฐกิจของเขาในโซนฮานอยในโซนโฮจิมินห์เนี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับค่าจ้างขั้นต่ำต่อเดือนของเวียดนามอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทต่อเดือน
อืม ถูกนะฮะ
ถูกมากต้องใช้คำว่ามาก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 นะครับผมถูกอย่างแรงเลยนะฮะถูกแล้วก็ไล่ตามลำดับมาระดับการพัฒนาที่ที่พัฒนาน้อยในสี่เขตของเขาเนี่ยยิ่งถูกไปอีกนะครับคุณลิซ่าครับไม่ถึง
ครับ
ค่ะ
ห้าพัน อ่ะ
อือฮึ
ที่อยู่ไกลๆต่างจังหวัดเนี่ยนะครับไม่ถึง
อืม
ห้าพัน ต่อเดือนนะถูกมากอันนี้ต้องบอกโดยเฉลี่ยนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ฟังฟังผมแล้วเคลิ้มแล้วก็ไปลงทุนอาจารย์ไม่ได้เหมือนที่อาจารย์พูดนะโดยเฉลี่ยท่านผู้ฟังโดยเฉลี่ยโดยเฉลี่ยนะฮะนะครับจำนวนนโยบายต่อเนื่องอันนี้สำคัญอีกนะนโยบายเศรษฐกิจโดยเฉพาะยิ่งนโยบายเศรษฐกิจต้องต่อเนื่องเวียดนามต่อเนื่องเลยผมเป็นนักลงทุนต่างชาติก็โอ้ยนโยบายก็ต่อเนื่องก็ไม่ต้องกังวล
ครับ ก็ก็พรรคเดียวเนี่ยฮะอาจารย์ พรรคเดียวก็ไม่มีฝ่ายค้านก็แน่นอน
ก็ไม่รู้ล่ะก็ไม่รู้ล่ะก็ไม่รู้ล่ะก็ผมก็คิดว่านโยบายต่อเนื่องอ่ะก็ไม่รู้ล่ะนะฮะจำนวนจำนวนเอ่อ
ครับ ครับ
เอฟ ที เอ เยอะมากที่สุดในอาเซียนโดยเฉพาะยิ่งที่จะทำให้ติดปีกบินของเขาบินไปได้สูงกว่านี้อีกก็คือ เอฟ ที เอ ยุโรป
อือฮึ
เอฟ ที เอ ยุโรปนี่จะมาช่วยเติมเต็มคำว่าฝันของเขาที่จะเป็นอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เนี่ยหรือเกษตร สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะครับจะเยอะมากเลยไม่ว่าจะครบต้องบอก
อ่ะ
เหมือนสัญญาณขาด
สัญญาณหายไปแล้วนะครับ
ๆไปนะคะ
แปรรูปเรื่อง
ครับ
เกษตรขัดใจจริงๆเลยว่าทำไมสัญญาณมาหาย
อาจารย์ครับเหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีครับอาจารย์เอาเลยครับสรุปนิดนึงครับหนึ่งนาทีครับเดี๋ยวจะ
อืม
ก็
ไม่ทัน
มีทั้งสิบสองปัจจัยท่านตามได้ในในเพจผมในบทความผมก็แล้วกันนะครับว่า
ครับ
วันนี้สรุปว่าเวียดนามผมสามารถฟันธงได้เลยนะเวียดนามแซงหน้าประเทศไทยหรือประเทศไทยตามหลังเวียดนามแล้วครับท่าน
ครับอ่ะต่อครับ
เพราะฉะนั้น ทุกภาคส่วนต้องมานั่งคิดต้องมานั่งสุมหัว brainstorm กัน
อืม
เราจะขับเคลื่อนประเทศอย่างไรอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วครับท่าน
ค่ะ
ครับโอ้มีคุณผู้ฟังโอ้วันนี้ค่อนข้างร้อนแรงนะอาจารย์ครับมีคุณผู้ฟังมาติดตามทางแพลตฟอร์มต่างๆของเราเยอะมากแล้วมีคอมเมนต์เยอะมากนะบอกว่าวันนี้เห็นภาพมากๆเลยก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ผมเชื่อว่าประเด็นนี้อาจจะมีอะไรให้คุยอีกเพราะว่ารู้สึกว่าคุณผู้ฟังเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบเลยนะครับกับประเด็นที่เราจะต้องพยายามปรับตัวนะครับเพื่อจะกลับมาอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ
อือหือ
catch up เวียดนามแล้วก็เอามาให้แบบให้มันแซงให้ได้นะอาจารย์ก็มาเดี๋ยวมาคุยกันในครั้งหน้าวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากครับสวัสดี
ครับผม
ขอบคุณค่
ครับ
ด้วยความยินดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ะ ค่ะสวัสดีค่ะ